สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูภาพรวมดวงชะตาในเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2567 สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ คนที่อยากจะดูโดยการอ้างอิงจากวันเกิดนะคะของตัวเองก็คือจะเป็นช่วงระหว่างวันที่ 13 มีนาค่ะถึงวันที่ 12 เมษายนส่วนใครที่รู้ลัคนาตัวเองแล้วก็สามารถดูคลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เดี๋ยวปิ๊งจะหยิบไพ่ขึ้นมานะคะทั้งหมด 12 ใบเป็นตัวแทน 12 เหตุการณ์ 12 ภพเรือนที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้ แต่ว่าก่อนนะคะในเรื่องของการที่เราจะเข้าสู่การดูดวงกันเนี่ยต้องย้ำมันก่อนว่า การทำนายคลิปนี้เนี่ยปิ๊งไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เวลาตอนที่เราดูเนี่ยก็อยากจะให้ดูเอาไปเป็นแนวทางนะคะ เอาไว้เตือนสติตัวเองค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนดวงเราได้ดีที่สุดเลย นั่นก็คือการกระทำของเรานั่นเอง แล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปนี้ เดี๋ยวเราจะมาเลือกไพ่กันนะคะ ทั้งหมด 12 ใบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 โอเค เรียบร้อยแล้ว มาดูซิจะเป็นยังไงบ้างสำหรับชาว ลัคนาราศีมีน มาดูกัน ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายนะคะคือตำแหน่งวินาศ เราเห็นหน้าไพ่กันไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกันตั้งแต่ใบแรกเลยนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของความรู้สึกตัวตนนะคะ ของชาวลัคนาราศีมีนกลุ่มคนธาตุน้ำ นี่เป็นไงล่ะ ดูสุขกายสุขใจนะ สบายอกสบายใจซะเหลือเกิน หรือเรียกว่าปล่อยจอยนะคะ คือไม่รู้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง คุณอาจจะเจอในเรื่องของเหตุการณ์ที่ยากลำบาก หรือว่าคุณอาจจะเจอปัญหาต่างๆ แล้วที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยคุณจะแบกรับ คุณจะเก็บไว้ แต่ตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่า ตัวคุณเนี่ยไม่อยากยึดติดกับปัญหา หรือว่าดราม่าต่างๆที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้แล้ว มันเลยทำให้ตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ในเรื่องของ อารมณ์นะคะในเรื่องของความรู้สึกที่เหมือนกับปล่อยวางนะคะแล้วก็ไม่ไปโฟกัสซึ่งปิ๊งมองว่าดีนะ คือคนเราเนี่ยในเรื่องของความทุกข์กายทุกข์ใจเนี่ยมันก็เกิดจากในเรื่องของอดีตเนาะบางทีเราแบกอดีตเอาไว้เราแบกความทุกข์เอาไว้เนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือหาในเรื่องของความสุขเล็กๆน้อยๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นบางคนนะคะอาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยทำไมชีวิตมันยากลำบากให้คุณลองไปเปรียบเทียบคนที่เขาร่างกายไม่สมประกอบหรือคนพิการเห็นไหมคุณยังโชคดีกว่าเขาหรือในระหว่างที่คุณฟังคลิปนี้อยู่เนี่ยบางคนเนี่ย เขาไม่มีแม้แต่โอกาสที่จะได้เห็นภาพต่างๆคนที่พิการทางสายตาแบบนี้ วันนี้ร่างกายของเรายังแข็งแรง สิ่งที่มันดีที่สุดก็คือในเรื่องของพลังใจนะคุณต้องมีใจที่เข้มแข็งแล้วก็ตอนนี้มันเหมือนกับตัวคุณเองเนี่ยปลดเปลื้องอะไรบางอย่างสิ่งที่คุณเคยแบกสิ่งที่คุณเคยรู้สึกแย่สิ่งที่เคยทำให้คุณนอยจิตตก คุณปล่อยไปและคุณก็พร้อมที่จะเผชิญนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้านะคะไพ่ใบเนี้ย ติดปีกบนคือมองแล้วอาจจะเป็นในเรื่องของอิสระแต่ในระหว่างเดียวกันเนี่ยปีก ที่ติดเรามันก็คือยังหมายถึงในเรื่องของภาระนี่แหละแต่คุณยิ้มรับนะคะถ้าเกิดใครที่มีภาระในเรื่องของเงินในเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือเรื่องอื่นๆก็เรียกง่ายๆว่ายิ้มสู้หนี้กันไปเลย ไม่ได้ย่อท้ออะไรนะคะถือว่าในเรื่องของพลังกายพลังใจเนี่ย มันมาดีละ พอสภาพจิตใจดีมันก็จะมีเรื่องอื่นๆเข้ามานะคะพลังงานดีๆสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเพิ่มเติมนอกเหนือจากในเรื่องของความรู้สึกแล้วเนี่ยก็คือจะเป็นในเรื่องของตำแหน่งงานนะคะตำแหน่งกรรมะเนี่ยนะคะในเรื่องของงานเนี่ย มันราบรื่น มันดีงามมันเลิศมันปังนะต้องย้ำนะคะการทำงานเนี่ยคือถ้าเกิดใครที่ทำงานเป็นทีม ช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกว่างานเนี่ยมันมีปัญหาการคุยการเจรจาดูแบบเป็นไปคนละทิศคนละทางมีทัศนคติมุมมองที่แตกต่างกันแต่ณตอนนี้มันกลับกลายเป็นว่าทุกอย่างมันดูลงตัว คุณคุยคุณเจรจาคุณประสานงานคุณทำงานร่วมกับคนอื่นส่งผลดีนะคะใครที่เน้นในเรื่องของการทำยอดเป็นเซลล์หรือต้องใช้วาทศิลป์ในการพูดมันเหมือนกับว่าตัวคุณเองนี่แหละนะคะที่สามารถที่จะไกล่เกลี่ยหรือว่ามีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนการแก้ไขสถานการณ์ที่มันมาอยู่ตรงหน้า แบบนี้อันนี้คือได้มันเลยทำให้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะราบรื่นนะคะอาจจะวุ่นวาย กับคนไปบ้างนะคะเพราะว่าขึ้นมามันก็เกี่ยวกับในเรื่องของคนเกี่ยวกับในเรื่องของการทำอะไรร่วมกันบางคนทำงานแบบลักษณะหน้าที่เดียวนะคะอยู่ตัวคนเดียวในช่วงจังหวะนี้เดือนนี้ก็อาจจะเป็นเดือนนึงที่คุณอาจจะต้องมีการเจรจามีการพูดคุยนะคะหรือว่ามีการสื่อสารกับคนอื่นมากขึ้นแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันส่งผลดีทั้งนั้นถึงแม้ตัวคุณเองจะมีความรู้สึกว่าบางอย่างฉันก็ไม่อยากพูด นะบางอย่างฉันก็ไม่อยากจะไปยุ่งสุงสิงหรือเกี่ยวข้องกับใครนักด้วยความที่ว่าในเรื่องของตำแหน่งเพื่อนเนี่ยตำแหน่งสัจจะเกี่ยวกับในเรื่องของเพื่อนคุณก็จะไม่ได้เปิดรับใครเข้ามาอยู่ละนะคะแล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยชอบที่จะอยู่คนเดียวมากกว่าฉะนั้นถ้าเกิดคุยกันตามเนื้องานคุณคุยได้แต่ถ้าเกิดมีในเรื่องของการที่จะเข้ามาในชีวิตส่วนตัวหรือว่ารับรู้เรื่องส่วนตัวของคุณเนี่ยคุณจะไม่ค่อยให้ใครรับรู้เท่าไหร่คุณจะให้รู้เฉพาะคนที่คุณรู้สึกสนิทใจคนที่เป็นเพื่อนกับคุณมานานหรือคนที่สนิทกับคุณมานานหลายปีแล้วคุณถึงจะยอมเล่าในเรื่องของปัญหานั้นๆทีนี้ตำแหน่งเพื่อนเนี่ยมันก็จะมีทั้งดีและเสีย สิ่งที่ต้องระวังนะคะสำหรับในเรื่องของตำแหน่งเพื่อนก็คือในเรื่องของการทำธุรกิจร่วมกัน การให้หยิบยืมเงินตรงนี้จะเกิดปัญหาเรื่องอะไรเช่น ตอนที่เขายืมนะคะเราก็ให้อย่างดีเลยแต่พอถึงเวลาคืนอ่ะ เขาไม่คืนเงินเรา มันเลยทำให้เรามีปัญหาถ้าเกิดใครยังไม่เจอในกรณีนี้นะคะให้เฝ้าระวังเอาไว้อย่าให้ใครยืมเงินนะคะขึ้นมามันก็จะเหมือนกับทำลายความสัมพันธ์เงินมันเป็นตัวที่สามารถที่จะเป็น บ่อนทำลายที่แบบ ตัดมิตรภาพที่รุนแรงนะปิ๊งก็เคยโดนนะเพื่อนคนหนึ่งโอ้โหคบกันมาเกือบ20 ปีตั้งแต่สมัยป.เลยนะถึงเวลาก็มีปัญหาเรื่องเงินกันถึงบอกค่ะว่าเรื่องเงินมันไม่เข้าใครออกใครนะคะอย่าใจดีกับคนอื่นมากไปนะจนสุดท้ายตัวเองทุกข์ฉะนั้นถ้าเกิดคุณคิดที่อยากจะช่วยเหลือเพื่อนนะคะหรือว่า เป็นในเรื่องของการที่จะ support เนี่ยก็คือให้เป็นพอประมาณคิดซะว่าถ้าเกิดเงินก้อนนี้หายไปฉันก็ไม่ได้ซีเรียสแต่ถ้าเกิดสมมติว่าจำนวนมันเยอะเกินไปแบบนี้มันอาจจะส่งผลนะคะในเรื่องของการเงินของคุณแต่ว่าความโชคดีเนี่ยของเดือนนี้มันก็ยังขึ้นอยู่นะคะในเรื่องของการเงินตำแหน่งกดุมภะค่ะ จริงๆแล้วในเรื่องของการเงินเนี่ยคือเงินเนี่ยมันจะเป็นไปตามที่เราวางแผนเป็นไปตามที่เราคิดเอาไว้นะคะบางคนอาจจะต้องการที่จะ จัดสรรในเรื่องของเงินมากขึ้นมองนะคะในเรื่องของรายได้รายรับหรือว่าทำรายรับรายจ่ายเข้ามาเพื่อที่จะได้เห็นตรงไหนที่เราจะเซฟได้แบบนี้มันเลยทำให้ตัวคุณเองเนี่ยเข้าใจว่าอะไรที่มันจำเป็นหรือไม่จำเป็นรวมถึงในเรื่องของการซื้อของนะต่างๆคือปกติแล้วเนี่ยชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยจะเป็นนักช็อปอยู่แล้วซื้อไปเรื่อยนะคะถูกเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆหลักร้อยนะคะหลักสิบอย่างเงี้ยคุณก็จะมีความรู้สึกสุขกายสบายใจขอให้ได้ซื้อเถอะของมันต้องมีนะคะถึงแม้ว่าไม่ต้องเสียเงินเยอะไอ้ตรงนั้นแหละ มันเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวคุณเองเนี่ย ไม่มีในเรื่องของเงินเก็บเพราะเงินมันไปหลุดรั่วกับไอ้ที่แบบคุณไม่ได้สนใจนะกับยอดเล็กๆน้อยๆก็ไม่เป็นไรนะภาพรวมการเงินอ่ะดีแล้วแล้วก็ อีกอย่างที่เพิ่มเติมก็คือในเรื่องของการเซ็นสัญญาการทำอะไรธุรกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับงานการเงินถ้าเกิดเป็นธุรกรรมการเงินหรือเป็นการแบบกู้สินเชื่อเป็นการทำร่วมกับแบงก์แบบเนี้ยอันนี้ไม่ได้มีปัญหาพอขึ้นมามันก็จะราบรื่น บางคนทำเรื่องนะคะกู้บัตรอยู่นะคะหรือว่าจะทำเรื่องในเรื่องของการซื้อบ้านซื้อรถนะคะคาดหวังเอ๊ะมันจะเป็นยังไงมันจะรอดมันจะผ่านหรือเปล่ามันผ่านมันได้มันดีนะคะแต่ไอ้ที่เสียที่ต้องระวังก็คือที่บอกไปนะย้ำไปตั้งแต่แรกก็คือในเรื่องของเพื่อนย้ายใครหยิบยืมเงินนะคะแล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งที่จะต้อง ให้ระมัดระวังก็คือในเรื่องของตำแหน่งพันธุ ตำแหน่งพันธุเนี่ยจะเกี่ยวกับในเรื่องของญาติพี่น้องแล้วก็คนในครอบครัวเอาจริงๆมันก็ มีปัญหาเกิดขึ้นมาอีกแล้วนะคะ คือขึ้นมาในเรื่องของความสัมพันธ์ ไพ่ขึ้นมาว่าสวมหน้ากากหากันมันจะหมายถึงอะไร มันหมายถึงว่าคือถามว่าจะทะเลาะกันรุนแรงไหมมันไม่ได้ถึงขั้นที่จะทะเลาะกันรุนแรงแต่เพียงแต่ว่าตัวคุณเองหรือคนในครอบครัวเนี่ยต่างมีความรู้สึกนะคะไม่โอเคกับพฤติกรรมบางอย่าง แต่ว่าเหมือนกับพยายามที่จะถนอมน้ำใจกันอะแต่ในใจลึกๆแล้วไม่ชอบเลยอะไรแบบเนี้ยฉันรู้สึกไม่โอเคเลยนะหรือตัวคุณเองอาจจะไม่พอใจพฤติกรรมบางอย่างของคนในครอบครัวแล้วคุณก็มีความรู้สึกอึดอัดแต่ไม่กล้าพูดพอถึงเวลาก็คือเหมือนกับปล่อยผ่านไปทีนี้มันก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นบ้านนะคะที่มีในเรื่องของ ความรักความสามัคคีกันเข้าใจกันเนี่ยมันดีแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นในลักษณะของการที่เราเป็นเสาหลักหรือมีคนมาขอความช่วยเหลือจากเราบ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้คุณอึดอัดใจเพราะจะกลายเป็นว่าญาติพี่น้องคนในครอบครัวเวลามีปัญหาติดขัดเรื่องเงินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะพุ่งเข้ามาหาคุณคนแรกแล้วคุณก็แบกรับปัญหานั้นๆกับพฤติกรรมนั้นๆกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆนะคะก็ให้ระมัดระวัง ส่วนในเรื่องของที่อยู่อาศัยจริงๆแล้วที่อยู่อาศัยเนี่ย ก็ขึ้นมาว่าเกณฑ์ค่อนข้างที่จะดีแต่ต้องบอกก่อนว่าที่อยู่อาศัยเนี่ยจะมีผลกระทบในเรื่องของดวงค่อนข้างที่จะเยอะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดสมมุติว่าคุณลองสังเกตตัวเองนะวันไหนบ้านเรียบร้อยเนี่ยชีวิตคุณจะดีอารมณ์คุณจะดีจะไม่มีอะไรติดขัดแต่ถ้าเกิดวันไหนที่คุณปล่อยบ้านรกคุณไม่ได้ดูแลบ้านคุณปล่อยให้บ้านสกปรกแบบเนี้ยจะมีความรู้สึกทันทีเลย1งานไม่ราบรื่น มีปัญหาอื่นๆเข้ามานะคะฉะนั้นในเรื่องของบ้านเนี่ยวิธีการจัดฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดปิ๊งบอกแล้วเน้นในเรื่องของความเรียบร้อยเน้นในเรื่องของความสะอาดบ้านไม่จำเป็นต้องหรูต้องแพงแต่ต้องเป็นบ้านที่สร้างความสุขกายสบายใจให้กับเรานั่นเองค่ะ ส่วนคนที่อยากจะหางานใหม่เนี่ยถามว่ามีเกณฑ์แนวโน้มที่อยากจะมีงานนะที่ตัวเองถูกใจเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมนะคะ ถามว่าได้ไหมมันมีโอกาสที่จะได้งานแต่ว่าถ้าเกิดมองในเรื่องของรายได้ในเรื่องของรายได้เนี่ยอาจจะได้เท่าที่เดิมหรือน้อยกว่าเดิมเล็กน้อยถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้ให้ลองพิจารณาดูนะว่าเราอยากจะไปหรือว่าเราไม่อยากจะไปนะคะเพราะว่าขึ้นมาถ้าเกิดไปตรงนี้เรายอมรับเงื่อนไขบางคนอาจจะเลือกที่จะไปทำงานที่ใหม่เพราะอะไรคะ โอเคในเรื่องของเงินน้อยลงแต่ว่าค่าครองชีพถูกขึ้นการเดินทางเซฟขึ้นนี่เป็นแบบนี้นะคะส่วนต่อมานะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของตำแหน่งปุตตะ คือสิ่งใหม่ๆไอเดียใหม่ๆที่มันจะเกิดขึ้นนะคะตำแหน่งปุตตะเนี่ยขึ้นมานะเกี่ยวกับในเรื่องของความปลองดองแปลว่าอะไรถ้าเกิดคุณนะคะจะทำธุรกิจใดหรือว่าจะหารายได้เพิ่ม ทางใดทางหนึ่ง การทำงานครั้งนี้หรือการลุยธุรกิจครั้งนี้ไม่ได้เป็นการลุยเดี่ยว คุณจะมีคนที่คอยดูแล support คุณหรือพูดง่ายๆว่าเหมือนกับอารมณ์แบบขายสินค้าออนไลน์สักอย่างหนึ่งแล้วเราไปเป็นลูกทีมเขาอะแล้วเรามีแม่ทีมที่คอย support เราเรามีแม่ทีมที่คอยช่วยเหลือนะคะคอยประคับประคองคอยสอนงานเรานี่อันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นฉะนั้นอะไรที่เป็น ความต้องการนะคะสิ่งที่อยากจะทำใหม่เนี่ยอันนี้คือดีหมดเลยนะคะไม่ต้องคิดมากไม่ต้องวิตกกังวลเพราะว่าทุกครั้งที่เวลาตอนที่คุณทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจตัวเองหรือบางคนอาจจะทำอะไรโดยที่เราไม่รู้นะคะไม่มีความสามารถมากพอเนี่ยมันจะมีคน support มีคนมาช่วยเหลือนะคะซึ่ง ตำแหน่งเนี่ยเป็นเพื่อนใหม่คนรู้จักใหม่ๆความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะที่มันจะส่งผลดีนะคะส่วนต่อมานะคะในเรื่องของตำแหน่งอลิ อลิขึ้นมานะอลิกับวินาศให้ระวังนะคะ ให้ระวังคนใกล้ตัวการทะเลาะกันถ้าเกิดคนที่ มีแฟนก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะการขัดแย้งกันนะคะรวมถึงในเรื่องของการทะเลาะเกี่ยวกับคนในครอบครัวนะคะหรือว่าในเรื่องของการมีปากมีเสียงกันเกิดขึ้นเพราะปิ๊งบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าเกิดเทียบนะไพ่เนี่ยทั้งหมด12ใบนะคะก็จะมีตำแหน่งอลิ เสียนะคะแล้วก็ตำแหน่งที่บ้านเนี่ยเสียนะคะเพื่อนก็ยังโอเคเราเลือกได้เนาะว่าเราจะช่วยหรือไม่ช่วยแต่บางทีคนในบ้านเนี่ยมันเหมือนน้ำท่วมปากพูดไม่ออกบอกไม่ได้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะความสัมพันธ์เนี่ยสำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วเนี่ยก็คือได้เรื่อยๆสบายๆแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนกับทั้งคุณแล้วก็เขาเนี่ยต่างโฟกัสในเรื่องของหน้าที่หรือบางทีเนี่ยนะอยู่บ้านเดียวกันแต่ต่างคนต่างมุมนะอยู่ในมุมสงบของกันและกันมีโลกส่วนตัวไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกันแต่ขอแค่หันไปเจอเธอฉันก็สุขใจแล้วนะคะเช่นบางคนอาจจะติดเกมมีแฟนติดเกมอ่ะเราก็ปล่อยเขาไปแล้วก็นอนดูซีรีส์นี่ อย่างนี้เป็นต้นนะคะส่วนคนโสดค่ะนะคะไหนดูซิว่าคนโสดจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง โหคนโสดจะมีแฟนไหมเนี่ยนะคะ ช่วงนี้นะถ้าเกิดคนที่อยากจะมีแฟนหรือว่าอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆเนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นฝ่ายที่ลุยหรือเป็นฝ่ายที่ไปแอบชอบแอบจีบเขาเนี่ยมันจะเหมือนเข็นครกขึ้นภูเขาอะคือมันยากมันต้องใช้ในเรื่องของระยะเวลาใช้ในเรื่องของความสามารถทีนี้คนส่วนใหญ่ที่เข้ามาเนี่ยคุณจะไม่ชอบเขาแต่คุณอาจจะไปชอบไปถูกใจนะคนที่แบบ คุณคิดว่าคุณไม่มีทางได้เป็นแฟนเนี่ยดูแปลกไหมนะคะอาจจะมีนางในฝันชายในฝันที่เราแอบมองอยู่นะคะสิ่งหนึ่งที่ขึ้นมาก็คือในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสำหรับคนโสดมีแนวโน้มที่จะไปศัลยกรรมนะทำหน้าใหม่หรือบางคนอาจจะไปฉีดโบท็อกไปเติมฟิลเลอร์แล้วแต่นะคะแต่เป็นการเสริมสวยทั้งหมดอย่างเช่นเป็นการ ต่อขนตานะการสักปากแบบนี้นะคะก็เช่นเดียวกันนะมีแนวโน้มที่คนโสดเนี่ยจะหันกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นเพราะว่าที่ผ่านมาเวลาตอนที่เราทำงานหนักเนี่ยเราเหมือนกับปล่อยปละละเลยตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะนะคะซึ่งถ้าเกิดนะคะเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็จะไปส่งผลในเรื่องของสุขภาพทีนี้สุขภาพเนี่ยมันจะโดนกันหมดเลย ทั้งคนที่แต่งงานแล้วมีคู่ หรือคนโสดนะคะ สุขภาพมันจะเป็นลักษณะของการเกิดซ้ำ โรคเดิมที่เคยเป็นบางคนมีอาการปวดหัว ช่วงนี้ก็จะปวดหัวเป็นพิเศษโรคเดิมโรคเก่าจะกลับมา ส่วนคนที่นะคะมีในเรื่องของอาการสุขภาพเนี่ยที่อาจจะไม่ค่อยดีอะไรเท่าไหร่แล้วนะคะคือมันมีสัญญาณบางอย่างเช่นบางคนอาจจะเหมือนกับถ่ายยากหรือบางคนอาจจะมีอาการแบบ ปวดท้องบ่อยๆแบบนี้แล้วคุณละเลยไปอ่ะมันก็มีเกณฑ์แนวโน้มที่คุณอาจจะต้องไปหาหมอดูแลร่างกายดูแลสุขภาพเนื่องจากว่าคุณปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นมานานก็ดูแลสุขภาพกันนิดนึงนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วในเรื่องของสุขภาพเนี่ยมันมีความสำคัญมากนะคะถ้าเกิดนะคุณเอาสุขภาพไปแลกกับเงินอ่ะถามว่ามันจำเป็นไหมมันจำเป็นแต่ถ้าเกิดแบบโอ้โหมันทำให้ชีวิตเราพังทำให้มันแย่แบบนี้คุณอาจจะต้องหาทางเลือกใหม่ให้กับตัวเอง ส่วนนะคะในเรื่องของผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ยังคง เมตตาอุปถัมภ์อยู่นะคะแต่ว่าขึ้นมานะ เป็นกงล้อเป็นการเปลี่ยนแปลงหมายถึงอะไรผีเข้าผีออก เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดาอารมณ์ไม่ถูกนะคะวันไหนก็คือนึกอยากจะพูดดีก็พูดดีวันไหนนึกอยากจะเหวี่ยงก็เหวี่ยงนะคะมันก็จะวนเวียนไปแบบนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเกิดนะคะคนที่จะต้องทำงานนะกับผู้ใหญ่หรือว่าจะต้องเป็นในเรื่องของการเจรจาการประสานงานการติดต่อนะคะกับผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะต้องหาจังหวะดีๆจังหวะที่อารมณ์ดีจังหวะที่อยู่ในแบบอารมณ์ที่มันนิ่งมันมั่นคงนะไม่ใช่แบบบางทีคุณไปขอความช่วยเหลือตอนช่วงที่ ผู้ใหญ่ท่านกำลังจะทำธุระหรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะสร้างความหงุดหงิดใจแล้วก็จะกลายเป็นว่าจากความเมตตาเนี่ยมันจะกลายเป็นการเกลียดชังนะคะ ส่วนนะคะในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็รวมถึงในเรื่องของการทำบุญเสริมต่างๆนะคะมาดูกันซิว่าจะมีอะไรบ้าง ขึ้นมาบนบานศาลกล่าวเลย ถ้าเกิดทำบุญนะจริงๆแล้วการทำบุญมันก็จะเป็นตัวช่วยเสริมนะคะส่วนหนึ่งการทำบุญก็คืออาจจะทำบุญกับโรงพยาบาลนะคะต่างๆนะคะบริจาคเงินร่วมในเรื่องของการก่อสร้างโรงพยาบาลหรือนะคะเป็นในเรื่องของการซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะคุณอาจจะเป็นหนึ่งในสะพานบุญนะอาจจะเห็นตามโพสต์ต่างๆหรือสถานที่ต่างๆที่เขามีในเรื่องของการเปิดรับบริจาคก็ให้ ทำวิธีนี้ส่วนในเรื่องของการบนบานศาลกล่าวเนี่ยมันจะหมายถึงในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณอาจจะไหว้ตามอารมณ์หรือบางทีคุณไหว้บ้างไม่ไหว้บ้างนะคะก็ ลองพยายามที่จะกลับมานะคะในเรื่องของการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยในเรื่องของการบนบานศาลกล่าวมันก็คือการตั้งจิตคุณอาจจะทำเสริมโดยการนั่งสมาธิหรือว่าสวดมนต์ก็ได้เอาที่คุณถนัดได้เลยนะคะแต่ว่าบทสวดที่ปิ๊งจะแนะนำปิ๊งก็จะถูกชะตาแล้วก็ถูกปากกับบทอิติปิโสมากไม่รู้ว่าใครเป็นแบบปิ๊งหรือเปล่านะคะลองดูแล้วกันเอาบทไหนก็ได้ที่คุณมีความรู้สึกว่ามันมีโอกาสแนวโน้มนะคะที่จะทำให้คุณเนี่ยสุขกายสบายใจ ส่วนต่อมานะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งลาภะตำแหน่งลาภะเนี่ยจะหมายถึงในเรื่องของโชคลาภละโชคลาภจะมาจากไหนจะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกแล้วนะคะที่นี้ขึ้นมาพระพุทธรูปถ้าเกิดในกรณีที่นะตัวเราเองมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแต่ยังไม่ได้เลขเอา ตามนี้เลย CMC ค่ะนะคะเดินทางไปที่วัดนะคะหลังจากที่ทำบุญเสร็จแล้วก็ลอง CMC กันนิดนึงแล้วกันแล้วก็ขอให้ CMC ใบนั้นเป็นตัวแทนเลขนำโชคของเรานะคะจากนั้นก็คือเขียนชื่อนามสกุลด้านหลังใบ CMC ไว้ให้เรียบร้อย ส่วนนะคะในเรื่องของเลขนำโชคค่ะเดี๋ยวปิ๊งจะหยิบขึ้นมาให้นะคะทั้งหมด4ใบเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเลขนำโชคของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนนี้เนี่ยจะมีเลขอะไรบ้าง1 2 3 4โอเคเห็นเลขแล้วนะคะ0407นะคะตามนี้เลยนะคะดาวมฤตยูเนี่ยสามารถแทนค่าเป็นดาวเกตได้ด้วยก็คือในเรื่องของเลข9นะคะก็ขอให้เลขตรงนี้เป็นเลขนำโชคของคุณนะสื่อนำโชคมาจากไหนก็คือมาจากในเรื่องของการปฏิบัตินะคะการไปทำบุญนั่นเองก็คือมันก็เป็นบุญต่อบุญนี่แหละจบแล้วนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนถ้าเกิดใครนะคะที่ฟังคลิปนี้อยู่แล้วอยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งสามารถเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งได้ง่ายๆนะคะโดยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันมาได้เลยค่ะและเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
Tell me what you're looking for. Yeah.